หกสิบ กิโลเมตรจากตัวเมืองเชียงใหม่บนความสลับซับซ้อนของเทือกเขาสุเทพปุย น้ำสายเล็กต้นแม่น้ำปิงชื่อแม่ตาช้าง ทอดตัวลงมาสู่เบื้องล่าง สองข้างเป็นที่อยู่และที่ทำกินของคนกว่า สี่หมื่น คนมานาน ในชุมชนบนความสูงที่แตกต่างกัน สาม ระดับ เมื่อกระแสพัฒนาพัดโถมเข้าในพื้นที่ นำมาซึ่งความต้องการใช้น้ำที่แตกต่างกัน แต่เพิ่มขึ้นจนเกินปริมาณน้ำที่มีอยู่ระบบการจัดการที่ไม่ชัดเจนก็นำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงของคนทั้งสามกลุ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
พอ ชาวม้งเขาทำสวนลิ้นจี่บุกลุกป่าเนาะตอนนั้น แล้วก็ ทำให้ ทำให้เขาเขาใช้น้ำเยอะไป เขาบุกลุกป่าเราก็ไป สกัดอะกะ
คือเขาเนี่ยเขาขึ้นมาถึงหนึ่งก็คือมาตามเขาจะเดินตามสายน้ำเขาก็จะทำทำลายเรื่องของท่อตามสายน้ำแล้วก็ สองแล้วก็ คือเขาจะมาตักต้นลิ้นจี่ถึงขั้นที่ เขาปิดถนน ถึงการที่ จับมีดจับปืนมันล้อมกัน ล้อมกัน
ระดมกำลังกันขึ้นมานะครับ บางครั้งก็จะมี อาวุธด้วยนะครับ เป็นพวกมีดพวกอะไรนะฮะมีมีถึง ปืนก็มีเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาลื้อลื้อในส่วนของ โรงแรมและรีสอร์ทเนี่ยกั้นน้ำไว้นะเขาก็จะลื้อปล่อยน้ำเพื่อที่จะให้น้ำไปถึงเขา
จุดวิกฤตก็คือว่าเกือบจะแทบจะเรียกว่าปะทะกัน คือคนข้างล่างเนี่ยยกพวกขึ้นไปพร้อมปืนผาหน้าไม้ไม่สนใจแล้วว่า เจ้าหน้าที่ใครจะห้ามยังไงเพราะเขาคิดว่ามงนี่คือศัตรูเขาเขาจะไปดูแลน้ำเสร็จแล้วมงนี่ขัดขวางก็จะขึ้นไปพูดยังไงว่าจะไปลื้อต้นไม้ลิ้นจี่เขาถ้าไม่ได้ก็จะปะทะกันส่วนพวกมงก็ไม่รู้ไม่มีทางไปไม่มีทางถอยใช่ไหมก็ขู่ให้คนข้างล่างเนี่ย
ความพยายามในการแก้วิกฤตปัญหาจึงเกิดขึ้นผ่านการทำวิจัยเพื่อหารูปแบบความขัดแย้งในการจัดการน้ำในพื้นที่ เกิดเป็นโมเดลแม่ตาช้าง
โมเดลนี้นะครับมันก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน หัวใจของมันก็คือต้องเอาคนที่ขัดแย้งกันมาเนี่ยนะครับเข้ามา มาจัดการ ร่วมกัน นะครับก็ประสานงานกันเชิญแต่ละคนมาคุยกันคุยครั้งแรกเนี่ยคนที่เคย บาดหมางกันเนี่ยนะฮะยากนะครับที่จะอยู่ๆให้เขามาเจอหน้ากันเคยแทบจะฆ่ากันไปยึดรถยึดปืนกันเงี้ยไปบุกไปถอนลิ้นจี่ใช่เราก็บอกว่า เก็บไว้ก่อนได้ไหมไอ้ไอ้ที่ขัดแย้งกันที่จะมาทะเลาะกันเรามานั่งคุยกันว่า เราจะแก้ปัญหา ไอ้ ความขัดแย้งตรงนี้เรื่องการแย่งชิงน้ำนี่ยังไงเพราะน้ำก็คือชีวิตของพวกเราอยู่แล้ว เขาก็เห็นด้วย
ความขัดแย้งถูกแก้ไขด้วยพลังของวิชาการผสมกับการลงมือและร่วมเรียนรู้ของคนในชุมชนทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำที่แม่ตาช้าง รูปแบบการจัดการความขัดแย้งด้านทรัพยากรธรรมชาติในชื่อโมเดลแม่ตาช้างได้รับการยอมรับทั้งในวงวิชาการและภาคปฏิบัติ งานวิจัยได้รับรางวัลคนมากมายหลั่งไหลไปดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในพื้นที่กระทั่งมีการนำโมเดลนี้ไปขยายทดลองใช้ในพื้นที่อื่น สิบสี่ พื้นที่ หลายคนเชื่อว่าโมเดลนี้น่าจะเป็นความหวังเชิงกลไกการจัดการความขัดแย้งด้านทรัพยากรธรรมชาติในระยะยาวของประเทศแต่ความเชื่อนี้กำลังถูกสั่นคลอน
ดีไหมมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดเพราะว่าพอตรงนี้มันมีเรื่องของการเมืองเข้ามา
มันลงตัวในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่า หลังจากที่โครงการตรงนี้มันมันเสร็จสิ้นไปเนี่ย ก็ก็ไม่ใช่ว่าจะจะหยุดดำเนินการนะก็จะมีการหารือกันอยู่บ่อยๆนะครับมีการ สื่อสารทางทางโทรศัพท์มั่งนะครับ หรือไปเจอกันก็ คุยกัน
ตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาปีที่ผ่านมานี่ก็ดูดีว่าน้ำมันจะดีหน่อย
โมเดลแม่ตาช้างกำลังเผชิญความท้าทายครั้งสำคัญ คำถามถึงความยั่งยืนของความสำเร็จจากการจัดการ
ถ้ามันไม่ไม่มีการแก้ไขผมว่าตั้งแต่ปีห้าหกนี้ไปมันจะเริ่มเข้าสู่วิกฤต อาจจะรุนแรงกว่าเดิม
ในอนาคตนะครับก็น่าจะน่าจะกลับมาเป็นปัญหาอยู่ถ้า ถ้าตราบใดที่ ที่น้ำเนี่ย แห้งลงเรื่อยๆครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือ อ่านอกจากกลุ่มโรงแรมและรีสอร์ทแล้วนะก็จะมีในลักษณะของ บ้านพักตากอากาศส่วนตัวโครงการใหญ่ๆก็มีนะฮะเป็นบ้านเป็นลักษณะบ้านจัดสรรก็มี บางจุดเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ต้นน้ำเลยอยู่ที่ตาน้ำเลย
ผมก็คิดว่าจะมีเพราะว่าถ้าไม่ได้คุยกันนะ
ความท้าทายดังกล่าวนำมาสู่การพยายามหาทางออกอีกครั้งในวันที่การเปลี่ยนแปลงท้าโถมแรงกว่าที่คิดจากกระแสการพัฒนาที่ให้ความสำคัญกับตัวเลขทางเศรษฐกิจในพื้นที่ แต่ยังคงเป็นความพยายามระดับข้อเสนอที่ห่างไกลจากการดำเนินการจริง
ก็คือต้องมีการจัดประชุมมีการ ฟื้นฟูกลุ่มของคณะกรรมการร่วมทั้งภาคองค์กรของรัฐหน่วยงานรัฐ แล้วก็ทั้งท้องถิ่นแล้วก็ทั้ง ผู้ประกอบการทั้งชาวบ้านใน พื้นที่ที่เกี่ยวข้องลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องมีการดำเนินการแล้วถ้าเราไม่ทำแล้วก็เรายังปล่อยอย่างนี้มันก็จะทำให้มีปัญหาตามมา อยากจะให้คนที่อยู่ในลุ่มน้ำแม่ตาช้างไม่ว่าคนที่เพิ่งจะมาอยู่ในลุ่มน้ำนี้หรือว่าคนที่อยู่เดิมเลยแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เขาอนุรักษ์แล้วเขาหวงแหนทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วก็ คิดว่าอยากจะฝากให้ทุกคนว่าน่าจะ ลึกฟื้นน่าจะสำนึกถึงขบวนการที่เราจะต้องจัดการด้วยตัวเองเพราะว่าถึงแม้เราจะฆ่ากันตายแล้วเราไม่มาจัดการตัวเองตัวเองเนี่ยเราฆ่ากันตายแล้ว น้ำก็ไม่กลับมา
จะต้องมีเจ้าภาพในการจัดการเรื่องนี้มันต้องมีคนที่มีความรู้ขึ้นมา
แม้จะยากที่จะทำนายว่าคนทั้งสามกลุ่มที่แม่ตาช้างจะสามารถข้ามผ่านความท้าทายครั้งใหม่นี้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอาจสามารถทำนายได้หากความสำเร็จของโมเดลแม่ตาช้างมีวันหมดอายุ คือผลกระทบที่จะเกิดกับคนทั้งประเทศ
วันนี้เนี่ยความล้มเหลวตรงนี้ก็เป็นบทเรียน ว่าถ้ายังไม่ หันมาดูแลจัดการกันอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับอีกหน่อยเนี่ยน้ำมันจะไม่ใช่ท่วมแค่มาปีเว้นปีมันอาจจะมาหากรุงเทพทุกๆปีเพราะว่าต้นน้ำเนี่ยมันล้มเหลวในการจัดการ
วรัญญาจันทาทิพย์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน